มาปากเลยตัว บางตูกัมปะบงกุตะไว แม่ย่าบอกว่าถ้าใส่เสื้ออย่างนี้ มาทำอย่างนี้ไม่ได้มันจะสกปรก
Non.
ใช่ก็เลยบอกว่าวันนี้ฉันไม่ได้มาทำนะฉันจะทำ
On va passer vite.
พรุ่งนี้
Non, tu t'as
Ça change rien, mais pas ça.
<laughs> นาง บอกพรุ่งนี้ฉันถึงจะทำความสะอาด
Il n'y a pas de vapeur dedans.
Ah.
จะไลฟ์สดใน TikTok ด้วยนางบอก
Non? C'est correct, ça?
Pourquoi, là?
Ouais, il n'est pas obligé d'être égal, ça, dans le coup.
Ah, ah.
Un bon qui couvre les deux bords.
ใครใครมาบ้าง thank you Drona thank you thank you papa Drona เนี่ยเดี๋ยวว่าอีตระไว ใช่ไหมใช้เตารีดนะนะ เอฟ ซี ใช้เตารีดอัด เตารีดอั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 ด
Wow, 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 wow.
Mais il n'est pas collé.
Ouais, il est collé, tu vu, avec ton fil, ça marche dans le dedans.
Non, non, mais je ne l'ai pas mis encore.
Ah, ah.
Il n'y a pas de colle dessus.
เห็นไหมคะว่าเตารีดน่ะอุปกรณ์น่ะใช้ทำอะไรนะก็ใช้อัดนั่นเอง
Les doigts, on brûle les doigts.
เวลาอัด อัดขอบ แล้วใช้กระดาษช่วยด้วยกระดาษซับมัน
Je trouve pas fort ton affaire.
Quel est ce tu touché? Vas-y, je vous le faire.
Ah, il sort un halal, ouais.
<laughs>
Il sort un halal.
เฟะช่องได้ โบ
Ben, faut le mettre, ça.
อัด
Il, il est là.
ได้ได้ได้แดง
Ouais, ouais, ouais.
ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อัดขอบนะคะอัดขอบนี่ใช้เตารีดอัด เซบง
C'est bon?
เฮ้ย แกม นี่ค่ะ
Dans ça, le papier est parti là-dedans.
อัด ขอบ
Le papier est là-dedans tout le temps. On va acheter ça, là. On ne voit pas, moi, je l'avais porté.
Non? Pas il est assez collé.
Demain moi laver tout.
Non, ça marche pas.
Pas bon. Pas bon. Oui.
Ouais.
Ok.
Faut aller de ce bord-là. Faut le faire.
Ben ouais, mais tu marches pas, ça marche pas dans le cul.
Moi, ça marche sur deux bords, là-dessus. Le new.
เฮ้ย แกบอกว่าทำใหม่ไม่สวย
Alors, vas-y, vite, cul, tu casses.
คุโตะ กำ ปูคูเป้
Donne-moi un, un recto, là.
อุ้ย นางบอกไปหามาคัตเตอร์นั่นแหละคุโตะ <laughs> คูเปนางบอก เออดัง นั้น
Ici, t'es bien collé.
Ouais.
แกะออกเลย อัดใหม่ทำใหม่ อัดกาวแน่นแล้วออกยากหน่อย นี่ก็จะได้แต่ละอย่างนี่ค่ะตีแบบตีบล็อกนะคะอัดทำนี่ค่ะ นี่ก็มีบล็อกตรงนี้นะคะ
Pas pareil.
ตีแบบ แล้วก็มีที่ขัดนะคะ อุปกรณ์เนี่ยเต็มตู้ทุกตู้นางมาทำความสะอาด นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแท่นที่ขัด นะคะ
Quand t'es bien collé, ça se décolle plus.
แท่นเวลาขัด
Que ça, ça ce bord-là, c'est ça?
ขัดไม้นะคะกว่าจะได้เนาะแต่ละอย่าง
Ouais, ouais.
OK.
ทำเฟอร์นิเจอร์ นี่ เนี่ยตู้เนี่ยก็คือตู้อุปกรณ์ทั้งหมดเลย
Attends, maman.
ล่างนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยถ้านางบอกว่าทำความสะอาดปุ๊บมันก็มาเกาะปั๊บฝุ่นก็เยอะนะเพราะมันเป็นทำเฟอร์นิเจอร์ก็เห็นว่านางเพิ่งทำไป
C'est ça.
ดูดฝุ่นนะคะก็ มีเครื่องดูดฝุ่น
Il reste, hein?
Ouais, compris.
ถ้าทำเสร็จแล้วอยาก อยากสวยอยากหล่อก็ตรงนี้ <laughs> กระจก นี่อัดใหม่นะอัดใหม่ละ
Finalement, c'est un feuille de papier, c'est c'est moins dur. Ça, c'est c'est dur. C'est dur pour ce travail, la chaleur.
Il doit. Ça.